ได้กลับบ้านแล้วครับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นสเต็ปเดิมแต่ว่า เจ้าของเป็นแบบผู้ใหญ่นิดนึงมีอายุนิดนึงสังเกตเนี้ย คันนี้ เป้าหมายที่ตั้งไว้ประมาณสัก ร้อยสามบวก แม็กแม็กร้อยสี่คันนี้ก็จบด้วยการ เปลี่ยนแคมเปลี่ยนสปริงวาล์ว รีแมปกล่องเปลี่ยนท่อครับ แล้วก็มี มีไล่กองเหล็ก ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับว่าหลังจากทำเนี่ยสเต็ปเป็นยังไงบ้าง อันนี้เจ้าของได้ไป test มาแล้ว ฟังเสียงเดินหอบครับ เสียงค่อนข้างหนักแน่นพอใช้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นเครื่องให้ฟังดูนะว่าสเต็ปนี้เป็นสเต็ปแบบผู้ใหญ่แต่ว่าเน้นวิ่งทริปวิ่งไกลนะครับสังเกตว่าเพราะว่าหลังจากนี้เจ้าของจะพาไปเที่ยวภูเก็ต มาดูกันนะครับ ขอย้ำนะครับว่าคันนี้เป็นลูกเดิมนะครับแล้วก็มีแคมหนึ่งตัวแค่นั้นเองครับแล้วก็หลักๆก็จะมีสปริงวาล์วก็กองเลสอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ที่พันดู รีแมปแล้วก็ท่อที่อย่างที่รู้คือเราต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว โอเคนะครับตามนี้เลยคันนี้ใช้งบไปประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างจ่ายเงินจบตรงนี้เลย ใครมีรถรุ่นไหนที่จะมาอัปเดตหรือยังไงก็ได้นะฮะส่วนงานหน้าร้านก็มี เรื่อยๆตามนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวมาติดตามคันหน้าต่อแล้วกัน ลาไปก่อนครับช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ ต่อเลย มีวาล์ว กัน กองเลด ไปกรอง สปริงแคมสปริงวาล์วไอ้สปริงสปริงคัต คัตโอเค